แชมป์โลกหน้าหวานสาวไทยคนเก่ง พิงค์พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัทธ์สาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปี แชมป์แบดมินตันเยาวชนโลก หญิงเดี่ยวปี 2023 น้องพิงค์จัดเป็นนักแบดมินตันสาวดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองอย่างมากในวงการลูกขนไก่ไทย และยิ่งน่าจับตามองขึ้นไปอีก เมื่อล่าสุดเธอสามารถขยับขึ้นไปครองบัลลังก์นักตบแบดมินตันเยาวชนมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จ น้องพิงค์ไม่สนใจสายบันเทิงตั้งเป้ามุ่งหน้าแบดอย่างเดียว น้องกล่าวว่าหลังจากที่คว้าแชมป์เยาวชนโลกแล้ว ก็จะตระเวนลงแข่งขันในระดับ World Tour ให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำอันดับโลกให้ได้สูงที่สุด โดยตั้งเป้าอยู่อันดับ 40 แรกของโลกให้ได้ในปีหน้า และเป้าหมายระยะยาวจะลงแข่งชิงแชมป์โลกในรุ่นใหญ่ให้ได้ เพื่อนๆคิดว่าน้องพิงค์จะทำสำเร็จหรือไม่สำหรับรายการต่อไปของพิงค์จะไปแข่งขันในรายการมาเลเซียมาสเตอร์เวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ฮันเดระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายนนี้ ฝากแฟนๆติดตามเชียร์ด้วยนะครับ